ในสมัยพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระสาคตะ ท่านนั่งสมาธิได้ดีมีฤทธิ์มาก แต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล วันหนึ่งท่านไปนั่งสมาธิที่โรงบูชาไฟของชฎิล ซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาที่ตำบลท่าม่วง ที่นั้นมีนาคอยู่ตนหนึ่งชื่อ อัมพติฏฐนาค มีฤทธิ์มาก เมื่อนาคนั้นเห็นพระสาคตะ จึงบังหวนควันพิษขึ้นเพื่อทำร้ายท่าน พระสาคตะจึงบังหวนควันขึ้นด้วยฤทธิ์บ้าง จากนั้นอัมพติฏฐนาคก็ได้พ่นไฟใส่ท่านอีก ท่านพระสาคตะก็เข้าเตโชธาตุกสิณสมาบัติ บันดาลไฟขึ้นมาต้านทานไว้ และสามารถเอาชนะนาคตนนั้นได้ สาธุชนชาวพระนครโกสัมพีได้ทราบข่าวว่า พระคุณเจ้าสาคตะสามารถเอาชนะอัมพติฏฐนาคได้ จึงพากันกราบไหว้แล้วถามว่า ท่านขอรับ อะไรเป็นของชอบของพระคุณเจ้า พวกกระผมจะจัดของอะไรถวายดี พระฉัพพัคคีซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วยตอบแทนว่า ท่านทั้งหลาย สุราใสสีแดงดังเท้านกพิราบเป็นของหายาก ท่านทั้งหลายจงจัดสุรานั้นมาถวายเถิด ซึ่งขณะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้บัญญัติศีลห้ามดื่มสุรา เพราะยังไม่มีเหตุเรื่องสุรานั่นเอง สาธุชนเหล่านั้นจึงเตรียมสุราใสสีแดงดังเท้านกพิราบไว้ทุกๆครัวเรือน พอเห็นท่านพระสาคตะเดินมาบิณฑบาตจึงต่างพากันกล่าวเชื้อเชิญว่า นิมนต์พระคุณเจ้าสาคตะดื่มสุราเจ้าค่ะ นิมนต์พระคุณเจ้าสาคตะดื่มสุราเจ้าค่ะ เมื่อท่านพระสาคตะได้ดื่มสุราของทุกๆครัวเรือนแล้ว ท่านก็เมามาก ก็นอนล้มกลิ้งอยู่ที่ประตูเมือง และในวันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากเมือง พร้อมด้วยพระภิกษุจำนวนมาก ได้ทอดพระเนตรเห็นพระสาคตะนอนล้มกลิ้งอยู่ที่ประตูเมือง จึงรับสั่งกับพระภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอจงช่วยกันหามพระสาคตะไป พระภิกษุเหล่านั้นก็ช่วยกันหามท่านพระสาคตะไปที่วัด ให้นอนหันศีรษะไปทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ท่านพลิกกลับนอนหันเท้าทั้งสองข้างไปทางพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามภิกษุทั้งหลายว่า สาคตะมีความเคารพมีความยำเกรงในตถาคตไม่ใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเป็นดังรับสั่งพระพุทธเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามอีกว่า บัดนี้สาคตะมีความเคารพ มีความยำเกรงในตถาคตอยู่หรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามว่า สาคตะได้ต่อสู้กับนาคที่อยู่ตำบลท่ามะม่วงไม่ใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ใช่พระพุทธเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามอีกว่า เดี๋ยวนี้สาคตะ สามารถจะต่อสู้แม้กับงูน้ำได้หรือ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลอีกว่า ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่า น้ำที่ดื่มเข้าไปแล้วทำให้สลบสิ้นสตินั้นควรดื่มหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่ควรดื่มพระพุทธเจ้าข้า จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า การกระทำของพระสาคตะไม่เหมาะไม่สมควร ไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำ ไฉนพระสาคตะจึงได้ดื่มน้ำที่ทำให้ผู้ดื่มให้เมาเหล้า จากนั้นทรงบัญญัติศีลว่า เป็นอาบัติปาจิตตีเพราะดื่มสุราและเมรัย วันรุ่งขึ้น เมื่อท่านพระสาคตะได้สติ และได้ฟังเหตุการณ์ที่ตนทำแล้ว จึงไปกราบขอขมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเกิดความสลดใจ แล้วตั้งใจนั่งสมาธิ จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสถาปนาพระสาคตะเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ คือเป็นยอดของเราภิกษุสาวกผู้ฉลาดเข้าเตโชธาตุ คำอธิบายและอ้างอิง 1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่บัญญัติศีลก่อนมีเหตุไม่เหมาะสมในเรื่องนั้นๆเกิด เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้ว ท่านจึงบัญญัติศีลข้อนั้นๆแต่ไม่ปรับอาบัติย้อนหลัง คือพระภิกษุต้นเหตุไม่ถือว่าผิดศีล เพราะขณะที่ทำยังไม่มีข้อห้าม แต่พระภิกษุที่ทำผิดหลังจากบัญญัติศีลข้อนั้นๆแล้วถือว่าผิดศีลเป็นอาบัติ 2. คำว่าปาจิตตีเป็นชื่ออาบัติชนิดหนึ่ง เป็นอาบัติที่ยังแก้ไขได้ อาบัตินั้นมีหลายระดับ ยกเว้นอาบัติปาราชิก อาบัติข้ออื่นๆที่พระภิกษุทำผิดนั้นแก้ไขได้ทั้งสิ้น เมื่อสอบสวนแล้วสรุปว่าพระผิดจริง แต่ความผิดนั้นเป็นอาบัติที่แก้ไขได้ ท่านยังไม่ขาดจากความเป็นพระ เพียงแต่เผลอสติไปทำความผิดเข้า และถ้าท่านยังมีความตั้งใจบวชอยู่ คณะสอบสวนก็สามารถให้โอกาสท่านแก้ไขอาบัติและประพฤติตนเป็นพระภิกษุที่ดีต่อไป ไม่ใช่จะจับสึกทุกกรณี 3. ส่วนพระภิกษุรูปใดอาบัติปาราชิกแล้ว จะขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที แม้ยังไม่กล่าวคำลาสิกขาแม้ไม่มีใครทราบ ทางโลกมีหลายระดับ โดยโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิต ทางธรรมก็เช่นกัน การจับสึกพระนั้นเท่ากับการประหารชีวิตให้ท่านตายจากเพศนักบวช การจับสึกด้วยเหตุไม่สมควร จับสึกด้วยความผิดที่ไม่ถึงขั้นสึกนั้นเป็นบาป ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะอายุสั้น เพราะพระเป็นอายุของพระพุทธศาสนา การสึกพระเป็นการตัดอายุของพระพุทธศาสนา และหากก่อนตายใจเศร้าหมอง เพราะเหตุนี้ตายไปแล้วก็จะไปอบายภูมินั่นเอง